สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับวันนี้ผมนำบรรยากาศของพิธีทำบุญครบรอบวันสถาปนากองอนุศาสนาจารย์กองทัพไทย 105 ปี ซึ่งจัดพิธีขึ้นเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา การอนุศาสนาจารย์กองทัพไทยนั้นสถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2462 โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ซึ่งพิธีมีตั้งแต่เช้า 7 โมงเช้านะครับเป็นพิธีถวายสักการะ พระพุทธสิงห์ชัยมงคลจำลองบริเวณหน้าศาสนสถานกลางกองทัพบกกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบกถนนเทิดดำริกรุงเทพมหานครครับ พันเอกวานิช ช.สันเทียผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์นำคณะอนุศาสนาจารย์ประกอบพิธีบริเวณหอพระพุทธสิงห์ชัยมงคลอยู่บริเวณด้านหน้ากองอนุศาสนาจารย์ครับ หลังจากนั้นเป็นพิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวองค์พระผู้ราชทานกำเนิดกิจการอนุศาสนาจารย์ไทยครับ อยู่บริเวณชั้นที่2หอเกียรติยศ ของกองอนุศาสนาจารย์กองทัพบกครับ ซึ่งมีกำลังพลหมายถึงอนุศาสนาจารย์นั้นร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากอยู่ที่ชั้น2มีพันเอกประยูร โทนสูงเนินอนุศาสนาจารย์กองทัพภาคที่1เป็นต้น หลังจากนั้นครับได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน10รูปจากวัดอาวุธวิกสิตาราม นำโดยท่านเจ้าคุณพระวชิระปัญญารังสีผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับ นำพระสงฆ์ทางนั้นเข้าสู่บริเวณพิธีหอประชุมศาสนสถานกลางกองอนุศาสนาจารย์กองทัพบกบริเวณหอประชุมครับ เมื่อได้เวลาตามกำหนดแล้วเรียนเชิญประธานในพิธีครับ พลตรีกันสถิตยุทธการรองเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกครับเป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพันโทเกรียงไกรจันทแจ่มอนุศาสนาจารย์กองทัพบกครับได้นำเข้าพิธี เมื่อกราบพระรับศีลเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีทำบุญทักษิณานุปทานน้อมถวายเป็นพระราชกุศลครับ หลังจากนั้นพันเอกนิคมพิมพิข้อที่ปรึกษากองอนุศาสนาจารย์ ได้เรียนเชิญประธานทอดผ้าบังสุกุล ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าเวลาประธานทอดผ้าบังสุกุลท่านวางผ้าบังสุกุลอย่างไร และข้อสังเกตอีกประการหนึ่งก็คือประธานท่านจะยกมือไหว้นะครับหลังจากวางหรือทอดผ้าบังสุกุลด้านหน้าพระสงฆ์แล้ว โดยผ้าบังสุกุลทั้ง10ผืนนั้น ประธานจะเป็นผู้วางทั้งหมด จะมีเจ้าหน้าที่เชิญ ผ้าบังสุกุลให้กับประธานในพิธีพลตรีกันสถิตยุทธการรองเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกครับประธานในพิธี และหลังจากที่ประธาน ทอดผ้าบังสุกุลเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระสงฆ์ชักบังสุกุลครับ
พระสงฆ์ทั้งนั้นสดับปกรณ์ครับ
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสตตามรันติจา มะลิงสุจามลิสเร ตะเท
หลังจากนั้นครับ
วะหังมลิสามิ
พระสงฆ์อนุโมทนาในครั้งที่หนึ่งประธานในพิธีก็กรวดน้ำรับพรครับ
นะทิเมเอตสังสิโย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปัตติตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
พลตรีกันสถิตยุทธการครับกรวดน้ำรับพร
จันโทปนรโส ยะถามณิโช
หลังจากนั้นครับเจ้าหน้าที่เก็บปูสโยง
ติรโส ยะถา
รวมทั้งผ้าขาวรองโยงนะครับมีร้อยเอกวิจิตร หิรัญวรรณ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ไปตามลำดับประธานในพิธีจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์และประเคนประธานสงฆ์ ท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญารังสีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอาวุธนะครับประธานสงฆ์ หลังจากที่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์หรือพระพุทธมนต์จบแล้วเจ้าหน้าที่คือคณะอนุศาสนาจารย์นำภัตตาหารและเครื่องไตรธรรมเข้าเทียบด้านหน้าอาสน์ หลังจากนั้นครับพันโทเกรียงไกรได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติรวมทั้งประธานในพิธีและผู้อำนวยการประเคนเครื่องไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนาในครั้งที่สองประธานในพิธีกรวดน้ำรับพรอีกครั้งหนึ่งครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ
และเมื่อ
สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
พระสงฆ์อนุโมทนาประทานกรวดน้ำรับพรแล้วลำดับต่อมาครับเรียนเชิญประธานในพิธีกราบลาพระประธาน
จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโช ติระโส
และถวายความเคารพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ยะถา
และได้กราบนิมนต์ประธานสงฆ์ครับประพรมน้ำพระพุทธมนต์พระสงฆ์ทั้งนั้นในพิธีเจริญชัยมงคลคาถา สำหรับอนุศาสนาจารย์ผู้เชิญบาตรน้ำมนต์หรืออุ้มบาตรน้ำมนต์ก็คือร้อยเอกยุทธการสุขสุขครับอนุศาสนาจารย์ศูนย์การบินทหารบกลพบุรี หลังจากส่งพระสงฆ์กลับไปปฏิบัติศาสนกิจฉันภัตตาหารเพลเรียบร้อยครับลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธี อาจริยบูชาวันทาครูก็หมายถึงครูบาอาจารย์อดีตอนุศาสนาจารย์กองทัพบกครับที่ได้เชิญมาร่วมพิธีมีพันเอกอัครินทร์กำใจบุญ อดีตผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์ท่านที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะมาถึงพันเอกวานิช ช.สันเทีย เป็นบูรพาจารย์หรือว่าอดีตอนุศาสนาจารย์กองทัพบกที่ท่านได้เกษียณอายุราชการไปแล้วหลายๆท่านมีพันเอกประชุมสุขสำราญพันเอกรณชัยไวยศรีแสง ผมเคยทันสมัยของท่านอยู่นะครับสมัยนั้นท่านยศร้อยโท พลตรีชอบอินทฤทธิ์ผู้อำนวยการอดีตผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์กองทัพบกหรือ
เรา
กองทัพไทยนะครับหลังจากนั้นเป็นพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรราชการ
ด้วย ความรักความผูกพันในศาส
อนุศาสนาจารย์นะครับซึ่งได้รับเกียรติจากคุณพรทิพย์ตั้งกีรตินายกสมาคมกองทุนสวัสดิการเพื่อสตรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและคณะตลอดถึงพลเอกวิชิตยาทิพย์นายกสมาคม อนุศาสนาจารย์ไทยเป็นต้นนะครับได้ร่วมกันมอบทุนการศึกษาหลังจากนั้นก็ ไปรับประทานอาหารกลางวันกันนะครับนี่คือบรรยากาศท่ามกลางความอบอุ่นชื่นมื่นอย่างมีความสุขในพิธีทำบุญทักษิณานุปทานที่ผ่านมานะครับนำบรรยากาศการทำบุญครั้งนี้มาฝากแฟนรายการเพื่อเป็นการอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ